สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ ก็สำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ได้แก่ชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าใครนะที่จะทำให้คุณนะคะ หัวใจสีชมพูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มาดูกันนะว่า อะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วมาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ ขอดูพลังงานของชาวธาตุไฟก่อนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ ชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยสถานการณ์ความรักนะคะ เรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณนะ มาดูกันนะ มีไพ่ Page of Earth นะคะ เด็กถือเหรียญ ราชาถือถ้วย แล้วก็10เหรียญนะคะ จริงๆพลังงานโอเคมากๆเลยนะคะ ชาวธาตุไฟนะ หลายคนอาจจะได้มีเกณฑ์ในการเริ่มต้นอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ รู้สึกว่าตัวคุณช่วงนี้ค่อนข้างเติมเต็มตัวเองได้ดีค่ะ มีความรู้สึกมั่นคง มีความสุข หรือว่าค่อนข้างอิ่มเอมนะ หลายๆคนน่าจะมีในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่มันโอเค หรือว่าถ้าคุณที่กำลังเป็นคนโสดอยู่ตอนนี้ยังไม่มีใครคุยนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณก็จะมีความสุขแหละกับสิ่งรอบข้างสิ่งแวดล้อมต่างๆเนาะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้เจอกับใครนะที่ มีความเข้าอกเข้าใจในความเป็นตัวคุณ มีความเห็นอกเห็นใจเข้าใจนะคะ ในตัวตนแล้วก็สถานการณ์ในชีวิตของคุณนะคะ มันเป็นอะไรที่กำลังจะไปเรียกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมแหละไปสู่การเริ่มต้นหรือความมั่นคงในอนาคตที่มันมากยิ่งขึ้นนะคะ คือมันเห็นแนวทางอนาคตอะที่มันมีโอกาสต่อยอดไปได้นะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะคะ ใครที่จะทำให้คุณหัวใจสีชมพูค่ะในช่วงเวลานี้นะ Random นะคะทุกคนมาดูกันนะ ชาวธาตุไฟนะคะ ใครที่จะเข้ามาทำให้คุณหัวใจสีชมพูนะคะ ถ้าสำหรับใครที่มีคนคุยอยู่ก็สามารถดูได้เนาะว่าตรงกับคนคนนี้ไหมนะ ตรงกันไหมพลังงาน มีอีโก้ขึ้นมา แล้วก็ Nine of Earth นะคะ Ace of Water นะคะ ต้องบอกว่า1ถ้วย 9เหรียญ แล้วก็มีอีโก้ขึ้นมา คนคนนี้นะต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ อาจจะมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ มีในเรื่องราวของ พลังงานที่ดูแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องราวของการเงินการงานก็ได้ ก่อนหน้านี้อาจจะอยู่คนเดียวมาสักระยะหนึ่ง แล้วก็มีในเรื่องของความที่แบบเรารู้สึกว่าเขาอาจจะแบบจริงๆเขาอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีความรักก็ได้ เพราะตัวเขาก็สามารถที่จะดูแลให้ความสุข แล้วก็ หาความสุขกับสิ่งที่เขามีในเรื่องของการงานการเงินได้ดีอยู่แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าความรักมันเป็นเรื่องรองแหละคนคนนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องความมั่นคงในชีวิตค่อนข้างมากนะ แต่ทีนี้อาจจะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์หรือว่าใช้ชีวิตมีรสนิยมที่สูงประมาณนี้นะ ก็มีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาด้วย มองว่าคนนี้ก็เป็นโอกาสเป็นความรัก อาจจะเป็นความรักความหวังใหม่ๆ ความรักครั้งใหม่ หรือเป็นคนที่คุณรู้สึกว่ามีคุณสมบัติ บางอย่างที่สามารถดึงดูดคุณได้ เข้ากับคุณได้ มีโอกาสที่จะทำให้เรารู้สึกว่าคนเนี้ยน่าจะไปกับเราในอนาคตได้ดีนะ มีคุณสมบัติของการที่แบบเราเคยตั้งสเปคเอาไว้ เคยตั้ง นิยามคนรักของเราเอาไว้ เขามีคุณสมบัติหนึ่งในนั้นน่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมกันหน่อยสิ เขาเป็นใครคะคนคนนี้น่ะ ดูเพิ่มเติมกันนะคะ คนคนนี้นะของชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่ทำให้คุณหัวใจสีชมพูเนี่ย มาดูกันนะ โอเค พลังงานของเขามีไพ่2ไม้เท้า 9 ดาบ แล้วก็ 7 ไม้เท้านะคะ ต้องบอกว่าคนนี้เป็นคนขยันมากๆนะ คือค่อนข้างเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายอะไรในชีวิตที่มันใหญ่ แล้วมันมีความท้าทาย มีความรู้สึกว่าต้องฝ่าฟัน แม้ว่าบางอย่างจะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ ค่อนข้างยากมาก แต่เขาก็มีความเชื่อแหละว่าถ้าคนเรามีความพยายามกับอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะ สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ในเรื่องราวที่เราตั้งไว้ในชีวิต แล้วก็เป็นคนที่มีแบบแผน มีการวางสเต็ปชีวิตไว้ มีโอกาสของความก้าวหน้าเกิดขึ้น หรือวางแผนชีวิต 5 ปี 10 ปี อะไรแบบนี้นะคะ ระยะ 3 ปี 5 ปี 10 ปี อย่างเงี้ย เขาก็มีแนวทางของเขาไว้ คุณจะรู้ได้เลยว่าแผนชีวิตของเขาแบบนี้แบบนี้นะคะ คนคนนี้นะ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเขาก็อยากที่จะได้ partner อยากที่จะได้หุ้นส่วน หรือว่าคนที่จะพากันไปในอนาคต เดินไปตามเป้าหมายตามแบบแผนในชีวิตได้นะคะ ก็บางจังหวะบางเวลานะ ต้องบอกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์อะไรบางอย่าง หรือทำให้เขาแบบนอนน้อย นอนไม่หลับ หรือว่ามีความวิตกกังวลนะคะ ในบางสถานการณ์เนี่ย คนคนนี้ค่อนข้างคิดมากนะ หลายๆเรื่องเขาอาจจะเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนรอบข้างคนอื่นๆ หรือว่ามีความใส่ใจมากๆกับในเรื่องราวของการงานนะคะ หรือว่าเป็นห่วงความรู้สึกคนอื่น ทำให้บางทีเขาเก็บมาเครียดหรือว่านอนไม่หลับอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมกันดีกว่านะคะว่า คุณกับเขาเนี่ยมันจะมีการ take action อะไรเกิดขึ้นนะจ๊ะ สำหรับเขาของชาวธาตุไฟนะ ที่จะเข้ามาทำให้คุณหัวใจสีชมพูนะคะ จะมีการ take action อะไร มีไพ่ The Empress Three of Water นะคะ 3 ถ้วย แล้วก็ Awakening การ take action นะ เรารู้สึกว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีช่วงหยุดช่วง pause ในเรื่องราวของการพูดคุยหรือ connection เชื่อมต่ออาจจะมีการคุยแล้วมีการหยุดคุยกันไป แล้วก็มีการกลับมาคุยกันอีกแบบนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าตอบโจทย์นะ จะมีการ take action แน่นอนว่าอยากที่จะมีความมั่นคงในเรื่องราวของการเงินการงานชีวิตรักอะไรความสัมพันธ์อาจจะมีการพูดคุยกันในเรื่องนี้ว่าเรามีแนวทางแบบนี้ แล้วก็เขาก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างเป็นคนที่มีคุณสมบัตินะคะ ในหลากหลายด้านที่ตอบโจทย์ในชีวิตของเขาเนาะ มีไพ่3ถ้วยขึ้นมาด้วยมันเป็นอะไรที่อาจจะเป็นการเจอกันในกลุ่มเพื่อน หรืออาจจะได้มีเกณฑ์ในเจอกันในงานเลี้ยงเฉลิมฉลองอะไรต่างๆนะคะ รวมถึงการออกไปพบปะเพื่อนฝูงเนาะ โอเค มาดูลัคนาราศีของเขากันนะคะ ลัคนาราศีของเขานะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ลัคนาเมถุน ชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ แล้วก็เมถุนซ้ำนะจ๊ะ โอเค ชาวราศีตุลนะคะ ลัคนาราศีตุล โอเค ประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ก็มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ รับฟังเป็นพลังงานบวกๆ เป็นแนวทางแล้วกันนะคะ ไม่ต้องแบบว่าซีเรียสมากนักนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีหลายสถานการณ์ความรักที่มันแตกต่างกันออกไปเนาะ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็น part หนึ่งส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ